หกสิ่งของผู้ชายที่ผู้หญิงมักจะแพ้ใจนะคะ อันเนี้ยครูเกรซคิดว่าฟังได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แหละในการดูว่าเฮ้ยคนคนนึงอ่ะเราจะเอามาเป็นคู่ชีวิตได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนี้เขาทำให้เราแพ้ใจหรือเปล่าจริงไหมคะ <laughs> จริงๆคนโปรไฟล์ดีหรือฐานะดีบางคนก็ให้คุณไม่ได้นะกับสิ่งเนี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราดูคู่ชีวิตนะคะให้ดูเรื่องเหล่านี้ด้วยเพราะว่าคุณต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไปอีกนานแสนนานนะคะอ่ะข้อแรกนะคะ ผู้ชายที่ผู้หญิงแพ้ใจข้อแรกคือผู้ชายที่มีความรักครอบครัว ครอบครัวมาอันดับหนึ่งอันนั้นอ่ะจะแพ้ใจผู้หญิงมากๆเลยเพราะผู้หญิงทุกคนนะคะเขาต้องการความปลอดภัยในความสัมพันธ์ผู้หญิงไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่แบบขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เดี๋ยววันนี้ดีกับครอบครัวเดี๋ยวอีกวันนึงไม่สนใจอะไรเงี้ยอันเดี๋ยวพอวันถัดไปดีอีกอะไรเงี้ยพอวันถัดมาเอ้าไม่สนใจอีกนั่นมันทำให้เขารู้สึกว่าความมั่นคงในเรื่องความรู้สึกไม่มีความมั่นคงในเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีแบบนี้ผู้หญิงจะไม่กล้าฝากชีวิตเอาไว้ด้วยนะคะแต่ถ้าผู้ชายคนไหนที่เห็นครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งนะเห็นภรรยาสำคัญเห็นแฟนสำคัญเห็นลูกสำคัญเห็นพ่อแม่อะไรเงี้ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่เขาจะต้องให้ใจให้เวลาให้การเอาใจใส่อย่างเงี้ยอันนี้ผู้หญิงจะแพ้ใจนะคะต่อมา แบบที่สอง ผู้ชายที่วางแผนในเรื่องของการเงิน มันก็เป็นข้อหนึ่งที่ผู้หญิงจะแพ้ใจเหมือนกันเพราะว่าคนที่มีวินัยในการใช้เงินเนี่ยค่ะผู้หญิงเขาจะมองว่าเราเป็นคนคิดเป็นแต่ถ้าเราไม่มีวินัยในการใช้เงินเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้จะใช้อะไรหรือปีหน้าจะมีการวางแผนเก็บเงินอะไรยังไงนะคะเดือนนี้จะเหลือเท่าไหร่เงี้ยไม่รู้ใช้อย่างเดียวอันนี้ผู้หญิงจะรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์แล้วเพราะว่าอย่าลืมนะเงินเท่ากับอนาคตถ้าเกิดวันนี้เราไม่มีการวางแผนในเรื่องการเงินนั่นเท่ากับว่าคุณไม่วางแผนชีวิตตัวเองเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจงเป็นคนที่มีวินัยในการใช้เงินรับรองว่าผู้หญิงเนี่ยจะคลั่งไคล้คุณแน่นอน <laughs> ต่อมาข้อที่สามนะคะผู้ชายที่ดูแล สุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพคนรอบข้างถามว่าทำไมถึงสำคัญคุณจำไว้นะคนเรานะคะถ้าแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยก็ไม่สนใจไม่สนใจอะไรเลยไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเลย คุณอย่าคิดนะว่าคนประเภทนี้จะไปสนใจดูแลใครได้ น้อยมากค่ะเพราะเนื่องจากอะไรแม้กระทั่งตัวเขาเองเขายังไม่สนใจเลยเขายังไม่รักเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้จะไม่รู้ว่าวิธีการดูแลคนอื่นเป็นยังไงเพราะตัวเขายังทำไม่เป็นสมมุติดูแลเรื่องอาหารการกินของตัวเองเนี่ยค่ะว่าวันๆเนี่ยต้องกินอะไรมันถึงจะมีประโยชน์มันถึงจะให้อาหารครบห้าหมู่กินอะไรที่บำรุงสมองกินอะไรที่บำรุงร่างกายตัวเองให้เป็นคนที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรื่องเนี้ยเขาไม่คิดเลยนะ ยากมากที่เขาจะไปคิดเผื่อคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอคนที่ดูแลสุขภาพใส่ใจสุขภาพเนี่ยครูเกรซมองว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่ผู้หญิงก็แพ้ทางแพ้ใจเหมือนกันนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ผู้ชายที่ปกป้องผู้หญิงจากคำวิจารณ์ได้นะคะ คือจริงๆอ่ะทุกคนมีโอกาสโดนวิจารณ์ มีโอกาสโดนพูดถึงในแง่ลบหมด แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขาปกป้องคุณอ่ะจากคำวิจารณ์เหล่านั้น แก้ต่างให้อ่ะหรือทำให้คนที่กำลังวิจารณ์คุณอยู่มองคุณในแง่ดีได้อ่ะอันนั้นเราคือว่าเป็นผู้ชายที่รักคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้หญิงเขาเจอคนประเภทอย่างเงี้ยเขาจะแพ้ใจ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขาเห็นคุณค่าของเรา เขาทำให้คนอื่นมองเราในแง่ที่ดี เขายกเราขึ้นในขณะที่คนอื่นกดเราลง อันนี้รับรองผู้หญิงจะเลือกผู้ชายแบบนี้แน่นอน เพราะว่านี่แหละคืออาการของผู้ชายที่มีคุณสมบัติที่ผู้หญิงแพ้ใจมากๆ มันหาไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมีใครมาวิจารณ์อะไรยังไงบางบางคนสมลง บางคนซ้ำเติม บางคนเอาด้วยเลยโอ้ฉันก็มีเรื่องเมาส์เหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ยไปกันใหญ่นะคะ คือถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่สมลง เวลามีคนวิจารณ์เราครูบอกได้เลยว่าถอยออกมาก่อน เขาอาจจะไม่ได้รักคุณจริงๆ หรือเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับวิธีคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณที่มันยังไม่มีการพูดคุยแบบเคลียร์แบบชัดเจน แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขาปกป้องคุณอะนั่นแหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณแล้ว เพราะว่าถ้าคุณเจอคนที่ปกป้องคุณได้ เขาก็จะปกป้องคุณได้จากหลายๆสถานการณ์ในอนาคตด้วย ข้อที่ห้าค่ะ ผู้ชายที่ลงทุนเวลาให้รับรองผู้หญิงแพ้ใจทุกคนนะคะ เพราะว่าทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดของมนุษย์นะครูเกตมองว่าเรื่องเวลาเนี่ยก็คือเรื่องสำคัญที่ทุกคนหวงแหนน่ะทุกคนอยากจะเอาไปทำในเรื่องของตัวเองทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดมีผู้ชายสักคนหนึ่งมายกสิ่งนี้ให้กับคุณเนี่ยอันนั้นแสดงว่าผู้ชายให้ความสำคัญกับคุณ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงแพ้ใจด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดผู้ชายบอกว่าโอ้พี่รักน้องมากเลยอ่ะผมรักคุณมากเลยอ่ะแต่วันๆไม่รู้อยู่ที่ไหนอ่ะไม่เคยเห็นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แสดงว่าเป็นไงเขาไม่ได้รักเราจริงๆนึกออกไหมคะเขาไม่ได้พยายามที่จะเอาเวลาของเขามาให้เราเลย อันนั้นให้รู้ว่าบางทีคุณอาจจะโดนหล่อเลี้ยงด้วยคำพูดหวานๆนะคะ แต่ว่าไม่มีรักแท้อยู่ในนั้น ต่อมาข้อที่หกนะคะ ผู้ชายที่ผู้หญิงจะแพ้ใจมากคือ ผู้ชายที่พูดจาดี มีความใจเย็น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมอยู่ในตัวเองนะคะ เพราะมันบ่งบอกได้ว่าคุณมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีการจัดการเรื่องแบบนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้คือการจัดการโลกภายใน และไม่เกี่ยวกับใครเลยนะคะ เป็นความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งการจัดการโลกภายในของตัวเองเนี่ยครูเกรซมองว่า แต่ละคนมีระดับที่ไม่เท่ากัน และคุณจะได้เห็นสิ่งนี้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย ในสถานการณ์ที่มีปัญหาเยอะๆนะคะ คุณจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีวิธีการจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไง และจำไว้เลยผู้ชายที่จัดการเรื่องอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะคะ ย่อมได้รับใจของผู้หญิงไปแน่นอน เพราะว่าอย่างที่ครูเกรซบอกเนาะผู้หญิงทุกคนจะต้องการความปลอดภัย ใครที่อยากเรียนวิธีการจีบผู้หญิงนะคะ ให้รู้ว่าผู้หญิงคิดอะไรต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเราจะตอบโจทย์เขาได้ยังไง ให้เข้ามาเรียนในคอร์สสอนจีบผู้หญิงนะคะครูเกรซสอนไว้ในกลุ่มปิดเนาะซึ่งจะมีให้คุณทั้งหมดเนื้อหานะประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด อี พี นะคะก็สามารถเข้ามาชมมาฟังคลิปย้อนหลังได้เลยครูสอนไว้เกือบจบแล้วนะคะอันนี้เป็นการสอนอยู่ในกลุ่มปิด Facebook นะคะราคาเต็มจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะคะใครที่ฟังครูมาถึงตอนนี้นะคะรับโปรเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในการเข้าฟังคลิปสอนของเกดได้เลยโดยติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้ที่ครูเกรซขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะหวังว่าพวกเราจะได้รับความรู้ที่ครูเกรซมอบให้เต็มๆการรู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะเป็นสิ่งที่ผู้ชายจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลนะคะเพื่อที่จะเข้าไปจีบเขาเพื่อที่จะเข้าหาเขานั่นเองนะคะอ่ะโอเคอย่าลืมเข้ามาเอาความรู้ในคอร์สนี้กันนะครูเกรซคิดว่าคอร์สนี้เหมาะกับผู้ชายที่ต้องการหาคู่ชีวิตสักคนหนึ่งแน่นอนค่ะ